พลังงานนะคะ อุปาทานหรือพลังงานเทพเราจะรู้ได้อย่างไรนะคะ จริงๆมันก็ก้ำๆกึ่งๆนะคะ พลังงานอุปาทานเนี่ย ถ้าเราเทียบเคียงกับพลังงานแห่งจินตนาการนะคะ มันก็อาจจะก่อเกิดกำลังใจแล้วก็ การริเริ่มสร้างสรรค์นะคะ ริเริ่มสิ่งใหม่ๆไอเดียใหม่ๆได้นะคะ มันก็ก้ำๆกึ่งๆกัน มันอาจจะเป็นจินตนาการ แล้วก็ทำให้มีอุปทานอะไรแบบเนี้ย ถามว่ามันเป็นพลังงานไหม มันก็เป็นพลังงานนะคะแต่จะให้ประโยชน์กับเรามากขนาดไหน มันต้องขึ้นอยู่กับระดับนะคะ บางคนก็มีจินตนาการแล้วไปพัฒนาต่อยอดความรู้ต่อ อันนั้นก็เป็นพลังงาน เอ่อ ความเชื่อหรือจินตนาการในทางที่ดีนะคะ ก็ยังให้ประโยชน์อยู่ แต่ถ้าลึกล้ำล้ำเส้นมากเกินไป ตรงเนี้ยคำว่าล้ำมากเกินไปอ่ะนะ มันไม่มีเครื่องมือวัดอ่ะ มันขึ้นอยู่กับความเชื่อนั้นๆนำไปสู่การมีพฤติกรรมอะไรที่มันมันเริ่มถลำลึกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ตรงเนี้ยเป็นเรื่องละเอียดอ่อนมาก แตะต้องกันไม่ได้เลย ดังนั้นใครที่จะอยู่กับความเชื่อจินตนาการอุปทานต้องนะคะ รับผิดชอบตัวเองนะคะ รับผิดชอบตัวเองเหมือนพ่อแม่ครูบาอาจารย์พี่มิ้นท์น่ะ ท่านเป็นสายวิปัสสนานะคะ ไม่เอาเรื่องเทพชัดเจน แต่ว่าท่านเข้าใจเรื่องเหตุปัจจัย อาจจะมีเหตุปัจจัยกันมาจริงๆก็ได้ แต่หนูต้องรับผิดชอบตัวเอง ท่านบอกว่าอย่างนี้นะคะ ถ้าหนูสับสนหนูต้องรับผิดชอบตนเอง ถ้าหนูนะคะ หลงงมงาย หนูต้องรับผิดชอบตัวเอง ท่านสอนพี่มินไว้แบบนี้นะคะ ดังนั้นเนี่ย ใครเป็นคนที่จะได้ประโยชน์และเสียประโยชน์ เราก็คือเรานะคะ ดังนั้นต้องดูแลตัวเองด้วยสตินะคะ ก็ต้องขยันฝึกเจริญสติเอานะคะ และให้สติเข้มแข็ง เราจะได้มีความเชื่อที่มีขอบเขตและมีลิมิต แล้วก็มีเหตุผล อ่า ส่วนพลังงานเทพนะเราจะแยกยังไงว่ามันเป็นพลังงานอุปทาน คือคิดจินตนาการเชื่อเอาเอง ปรุงแต่งเอาเองจนเกิดพลังงาน หรือว่าเป็นพลังงานเทพจริงๆนะ ยากมากสำหรับวิสัยของพวกเรานะคะ ที่เป็นปุถุชน และยังเป็นปุถุชนที่ไม่ได้มีอภิญญาอีกต่างหากนะคะ ยากมากนะคะ ดังนั้นเนี่ยถึงบอกว่าจะต้องมีลิมิตและขอบเขต และจะต้องไปเก็บสถิติของตัวเราเองนะคะ แล้วก็ต้องเข้าใจหลักเหตุปัจจัย โอเคละคุณมีเหตุปัจจัยมาบางส่วนก็จริง ที่จะสัมผัสอะไรได้หรือว่าเออมันมันมาจากความพยายามของท่านด้วยที่ท่านพยายามอยากจะอ่าปรากฏหรือส่งสัญญาณว่าท่านมีอยู่จริงท่านมาช่วยเหลือนะอะไรแบบเนี้ยนะคะ ตรงเนี้ยนะคะอุ๊ยแยกยากมากนะคะ ดังนั้นต้องไปประมวลเอาเองประสบการณ์ของใครของมัน และการตรวจสอบประสบการณ์นั้นนะคะ ว่าเป็นอยู่จริงหรือว่าฟลุกหรืออะไรเงี้ย ก็ต้องไปซื่อสัตย์กับตนเองในการตรวจสอบนะคะ ตรงเนี้ยของตนเองนะคะ ดังนั้นเนี่ยเรียกได้ว่าเราต้องพึ่งพาตนเองอะนะคะ ต้องพึ่งพาตนเองนะคะ แล้วก็สิ่งที่จะทำให้เราหยุดค้นหาก็คือเมื่อเราได้คำตอบที่ชัดเจนจากตัวเราหรือจากคนที่เราเชื่อว่าเราเชื่อได้อะไรอย่างเงี้ยก็ก็แล้วแต่เนาะ แต่ว่าพี่มินคิดว่าคนที่ดื้อมักจะเชื่อตัวเองนะคะ อันเนี้ยทีเนี้ยเชื่อถูกเชื่อผิดก็ ขึ้นอยู่กับเหตุปัจจัยจริงๆนะเพราะเหตุปัจจัยบางอย่างก็ทำให้เราเชื่อผิดเพราะว่าสถานการณ์มันให้อ่าดันอธิษฐานแล้วมีพระที่ทรงกฎขึ้นมาอ่ะก็เลยเชื่อเชื่อเลยหรือว่าดันอธิษฐานว่าขอให้ถูกหวยขึ้นมานะคะทั้งๆที่จริงๆแล้วเรื่องจริงอาจจะไม่ใช่แต่พอดีมันจะถูกหวยพอดีอย่างเนี้ยนะ มันถึงเป็นเรื่องที่ยากมากยุ่งยากจริงๆเลยนะคะเกี่ยวกับเรื่องความเชื่อเนี่ยนะคะดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดใคร มีปัญหามีความทุกข์ความสงสัยมากตัดออกไปเลยปวดหัวเปล่าๆนะคะแต่ถ้าเกิดใครก็โอเคนะคะ ได้ก็ได้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะคะเรื่องอจินไตยจะเอาอะไรกับมันนักหนาไม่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 ใช่มันกับท่านนะคะแต่มันคือเรื่องของความเชื่อจะเอาอะไรนักหนานะคะวางได้เอ่อจริงก็ได้ไม่จริงก็ได้ท่านจะให้ประโยชน์หรือไม่แต่เราก็โอเคมีความสุขกับการเอ่ออุทิศบุญให้ท่านไม่ได้ยุ่งกับท่านมากเกินไปไม่ได้ต้องขยี้เรื่องความเชื่อมากเกินไปเออถ้าเราอยู่แล้วเราโอเคอย่างเงี้ยได้กับความที่ยังไม่รู้ชัดเจนอะนะคะแล้วยังมีความสุขอยู่เราก็ตั้งใจทำมาหากินของเราเหมือนเดิมอะไรแบบเนี้ยถ้าอยู่แล้วมันกลางๆแบบเนี้ยได้นะคะไม่เดือดร้อนเนี่ยก็โอเคก็อยู่ไปนะคะดังนั้นเนี่ยเนาะ อุปทานพลังอุปทานพลังแห่งจินตนาการพลังแห่งความเชื่อหรือพลังเทพนะคะถ้าเรามีประสบการณ์เพียงพอนะคะที่จะ แน่ใจว่าเราจะไม่หลงงมงายหรือไม่ล้ำเส้น ก็อยู่ไปนะคะบางทีแล้วเราก็อาจจะได้ประโยชน์อะไรบางอย่างก็ได้ค่ะตามเหตุปัจจัยค่ะ